สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ อ่า Nine of Pentacles คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักนะคะ Queen of Pentacles ตอนนี้ก็ยังรักเขาอยู่ ยังไงแล้วมันเหมือนไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะคะ อืม รอแค่เคลียร์ปัญหากัน รอแค่ เอ่อ ความชัดเจนหรือว่ารอการตัดสินใจจากเขาเนาะว่าจะ เอ่อ สามารถเคลียร์ปัญหานี้ได้ไหม สามารถที่จะแก้ไขให้มันเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเนาะ ตอนนี้ก็มีปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆค่ะ วนไปวนมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ทะเลาะกันบ้างในเรื่องเดิมๆนะ อ่า Page of Wands ค่ะเก้าไม้ King of Wands Death Queen of Cup ต้องบอกเลยว่าความรักที่คุณมีให้กับเขามันมั่นคงค่ะ ตัวคุณเองชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองอยู่แล้วเนาะ บางครั้งบางทีในช่วงแรกๆที่เกิดปัญหาขึ้นอ่ะ คุณคิดที่จะตัดความสัมพันธ์เลยนะ คุณคิดที่จะ move on เอง คุณคิดที่จะ เอ่อ ทิ้งปัญหานี้ไป จบกับปัญหานี้ไปด้วยตัวเองอะค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าด้วยความรักเนาะ ในตรงนี้ก็เลยยังแบบยังตัดใจไม่ได้ แล้วก็บางทีบางครั้งอะค่ะ อืม ปัญหาที่มันเป็นอยู่ก็เหมือนกับ เขาด้วยแหละ เขาก็เป็นฝ่ายที่ เอ่อ ทำให้มันเกิดขึ้น ทำให้มันไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเขาเท่านั้นแหละ ในตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็ยังเลือกที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ เจ็ดไม้นะคะ The Hanged Man Queen of Wands อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ด้วยพลังงานของชาวธาตุไฟที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้านะคะ ในตอนนี้ก็บอกเลยว่ามันยังคงปัญหายังคงไม่หมดไปเนาะ อืม มีปัญหามีประเด็นกับบุคคลที่สามของเขาด้วย มือที่สามของเขา เอ่อ มือที่สามในความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย มันเหมือนกันว่าคุณกับเขาอาจจะมี อืม อาจจะต้อง เขาเรียกอาจจะมีปากเสียงกันได้ อาจจะมีการทะเลาะกันได้เกิดขึ้นได้ง่ายอะค่ะ อืม ยังไงเราบอกเลยว่าตัวคุณเอง กับเขาเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนในตรงเนี้ยยังไม่สามารถที่จะตัดกันขาดได้แน่นอน มันเหมือนกับความมั่นคงอ่ะจริงๆแล้วลึกๆแล้วยังรักกันอยู่ แต่ว่าในความ อ่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ มันเป็น เอ่อ วิบากกรรมในความรักความสัมพันธ์เนาะ อืม ตรงเนี้ย Queen of Wands กับ King of Wands ขึ้นมายังเป็นพลังงานไพ่คู่อยู่นะคะ ยังไงแล้วยังตัดกันไม่ได้ง่ายหรอกในตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าความผูกพันระหว่างคุณกับเขาที่มีให้กันมามันยิ่งนานวันยิ่งผูกพันน่ะ แล้วเหมือนกับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางทีบางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ เอ่อ การเกิดขึ้นจากบุคคลที่สามที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี่ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากอยู่นะตอนนี้เนาะ เหมือนกับว่า <clears throat> ยื่นคำขาดให้เขา เอ่อ ชัดเจนหรือว่าเคลียร์ปัญหาตัดใครอีกคนนึงให้ได้ ตัดใครอีกคนนึงให้ขาด แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาคบกันเหมือนเดิม กลับมาจริงจังกันเหมือนเดิมค่ะ กลับมามีแค่เราสองคนเหมือนเดิมในตรงนี้เนาะ อืม มันก็ยังแบบรออยู่ รอดูเขาอยู่ว่าเขาจะสามารถเคลียร์ได้ไหม เขาจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม อืม แต่ในตอนเนี้ยใจคุณยังไงแล้วมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว คุณรักเขาแบบหมดหัวใจไปแล้วอะค่ะ ในตรงนี้รอแค่เขาเนาะที่จะเคลียร์ปัญหานี้ได้ไหม โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง สิบไม้หนักหน่วงอยู่พอสมควรค่ะ สองดาบ ยังคิดไม่ออกเนาะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ยังไม่สามารถจะหาทางแก้ไขได้ค่ะ สิบถ้วยแล้วก็ <clears throat> หกถ้วยนะคะ ยังไงแล้วเขายังเลือกครอบครัว ยังไงแล้วเขายังเลือกคุณอยู่นะ Eight of Wands The Fool ค่ะ Eight of Swords อ่ะ คู่ที่โกรธกันเนาะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเคลียร์ใจ เขาจะกลับมา return คืนดีนะคะ แล้วก็ เหมือนกับมันไม่ราบรื่นหรอก แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากคุณได้เนาะ The Fool มันเหมือนกับว่าเขาตอนนี้เขาไม่อยากคิดอะไรมากแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นรุมเร้ารอบตัวเขา แล้วเขาต้องเป็นฝ่ายเลือก เขาตัดสินใจไม่ได้ เขาเลือก เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับพอพลาดเข้าไปแล้ว ก้าวเข้าไปแล้วอ่ะ ก็ไม่สามารถจะถอนตัวออกมาได้ง่ายๆอะค่ะ ในตรงนี้เครียดกดดันเนาะ แล้วก็พยายามที่จะมองข้ามปัญหา พยายามที่จะใช้เวลาในการเยียวยาทุกอย่างนะคะ สามถ้วย The Tower อืม ถ้าเขาตัดใครไม่ได้เลยเนี่ย มันจะกลายเป็นประเด็นกลายเป็นปัญหา จะเป็น เขาเรียกอะไร จะเป็นเรื่องการทะเลาะความวุ่นวายที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับฝั่งเขาเนี่ย เขาเกิดขึ้นได้ทั้งสองทางค่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันกดดันมากๆในตอนนี้ปัญหามันรุมเร้า The Lover เนาะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น ความมีเสน่ห์ของเขานี่แหละ ที่มันทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น แล้วก็ความที่เขาอะนิ่งไม่พอใจแข็งไม่พอ มันก็เลยเกิดประเด็นนี้ขึ้นนะคะ ยังคงแบบเลือกไม่ได้ ยังคงตัดสินใจไม่ถูกนะ ในตรงนี้บอกเลยว่ามันยังคงคาบเกี่ยวอยู่ ยังคงพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ third party แล้วมันยัง เขายังไงเขาก็ยังเลือกคุณอยู่ เขายังไม่ได้คิดที่จะ move on ไม่ได้คิดที่ตัดขาดนะคะ เพียงแต่ว่ายังคิดไม่ออก ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเนาะ อืม ยังคงคาราคาซังกันอยู่ แล้วก็จะทำให้เป็นเรื่องทะเลาะกันได้ง่ายมากมากขึ้นนะคะในช่วงนี้ โอเคค่ะ ว่ามาดูกันนะคะ ว่าเขายังรักคุณไหมเอ่ย สามดาบ ถึงจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นมาเขาก็ยังรักคุณนะ หกถ้วย The Fool อืม แปดเหรียญค่ะ ก็ยังทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพื่อให้ยังรักษาสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้ พลังงานของคนเจ้าชู้ขึ้นมาค่ะ Nine of Swords เอ่อ Hanged Man ตอนนี้บอกเลยว่าเขานี่แหละที่เครียดที่กลุ้มใจที่เหมือนกับว่าปัญหาทุกอย่างมันแบบหมกอยู่ในหัวเขาอะแล้วเขาไม่สามารถจะเคลียร์ได้ด้วย อืม แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหมเขายังรักคุณอยู่เขายังอยากที่จะขอโอกาสกับคุณอยู่เนาะแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะแก้ไขมันยังไงนะตอนนี้นะคะ อืม ก็ถือว่าเป็นความผิดของเขาแล้วก็เขาต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้อะอืม โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าคุณจะตัดใจจากเขาได้ไหม The Sun ตรงนี้ในหลาย ๆ คนนะคะ มีเรื่องลูกเข้ามาเนาะทำให้แบบตัดสินใจยากคิดยากค่ะ ปวดหัวพอสมควรเลยเก้าดาบสิบดาบ อืม คิดแล้วทบทวนแล้วหลายตลบเนาะสุดท้ายแล้วมันตัดไม่ได้จริง ๆ ค่ะแปดเหรียญ มันเป็นความรักความผูกพันที่มันลึกซึ้งที่มันแบบ เอ่อมีเขาเรียกอะไรมันใช้เวลาร่วมกันมานานอะมันก็เลยตัดสินใจไม่ได้ยิ่งนานวันมันยิ่งผูกพันอะค่ะ จะให้ตัดใจง่ายๆนี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะในตรงนี้ก็ยังตัดใจไม่ได้ค่ะ อืม มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ไหมเอ่ยหกไม้ อืม King of Swords มีโอกาสนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเขาเนอะถ้าเขาเข้มแข็งเมื่อไหร่ ถ้าเขาสามารถที่จะฟันธงแบบโชะไปเลยว่าตัดใครคนหนึ่งไปเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวเขาจะกลับมาแบบเป็นครอบครัวเหมือนเดิม กลับมาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้กับคุณเหมือนเดิมนะชาวธาตุไฟนะคะ อืมหกเหรียญ The Moon Eight of Wands The High Priestess เนาะในตรงนี้ขึ้นอยู่กับเขาค่ะ มีโอกาสเนาะที่จะเคลียร์ปัญหานี้ได้ โดยตัวเขาเองแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆ เออ มันไม่ได้ใช้เวลาง่าย ๆ อย่างน้อยภายในหนึ่งปีเนี่ยจะมีการแบบทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ชัดเจนขึ้นจากตัวเขาเอง เริ่มที่ตัวเขาเอง เขาอาจจะสามารถที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งขาดได้ แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ทำให้เออเขาเรียกอะไรได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ มีแนวโน้มค่ะ มีโอกาสค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ยเก้าไม้ค่ะ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆเนาะอืม แต่มันก็เหมือนกับต้องทนยังต้องทนทุกข์ใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ สองถ้วยนะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วย เวลาดีก็ดีเนาะ เวลาที่มันเกิดปัญหาขึ้นหรือว่าได้ทะเลาะกันขึ้นมา มันก็ทุกข์ใจเครียดกดดันนะคะ สิบไม้นะคะ Queen of Cup Queen of Wands แต่ยังคงมั่นคงกับเขาอยู่อ่ะ ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆอะค่ะ ในหลาย ๆ ครั้งคุณต้องกลับมาทบทวนตัวเองเนาะว่ายังจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ทำให้ต้องคิดเยอะคิดมากอยู่ตลอดเวลาค่ะ The Devil แต่ยังไงแล้วมันยังเป็นความผูกพันจริงๆอะค่ะ ในตรงนี้เป็นความรักลุ่มหลงเนาะเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาดค่ะสี่ถ้วยมีเรื่องให้โกรธมีเรื่องให้งอนอยู่ได้บ่อยครั้ง The Hermit ยังคง เอ่อ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้อยู่อะค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหานี้ ยังคงแบบมีอุปสรรคมีปัญหาเนี้ยเข้ามา คือทำให้มันเป็นเรื่องที่จะได้ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆอะค่ะ แต่ก็มองว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะ move on เนาะ มันยังไม่ เขาเรียกอะไร มันสุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะโฟกัสมาที่คุณ เขาเลือกที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์น่ะ แต่ตัวคุณเองก็เหมือนกับบางครั้งบางทีก็ไม่อยากจะทน บางครั้งบางทีก็ไม่อยากที่จะต้องมาปวดหัวกับเรื่องแบบนี้อะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ใจอ่อนนะ เวลาที่เขาเข้ามาง้อ เขาเข้ามาแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือน เข้ามาพูด เข้ามาคุย เข้ามาเคลียร์ใจอะ สุดท้ายคุณก็ให้โอกาสเขา อืม ยังไงแล้วความรักเนี่ยมั่นคง ยังไงแล้วยังโฟกัสอยู่ที่เขาอะค่ะ อาจจะมีเรื่องให้โกรธให้งอนบ้างแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะไม่คุยกันเลย หรือว่าไม่ถึงขั้นที่จะ ไม่กลับมาดีกันเลย ไม่ใช่เนาะ มันก็มีการโกรธการงอนกันบ้างตามประสาน่ะ แต่สุดท้ายเราก็คุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้ แต่อย่างที่มิกาบอกเนาะว่าพลังงานน่ะมันจะค่อยๆดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเนาะ อืม ยังถือว่ายังประคับประคองไปกันได้อยู่อะค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว ยังไงแล้วก็ขึ้นอยู่กับเขาตัดสินใจเนาะที่จะเคลียร์ตัวเองยังไงให้มันจบให้มันหมดกับปัญหานี้ไปให้ได้ค่ะสำหรับชาวธาตุไฟแล้วยังไงแล้วรอให้โอกาสเขาอยู่นะ อืม แล้วก็ยังคงคิดเยอะคิดมากยังคงกลุ้มใจอยู่กับเรื่องนี้ค่ะแต่ก็ถือว่ายังไงแล้วเขาก็ยังเลือกคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขาก็ยังเลือกที่จะ เอ่อ อยู่ข้างๆคุณน่ะเพียงแต่ว่าบางทีบางครั้งการนอกลู่นอกทางของเขาเนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาแล้วเขาจะต้องหาวิธีจัดการมันนะคะ อืมสุดท้ายเราก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบ เอ่อรักสามเศร้าอยู่นะคะในตรงนี้แต่มองว่าด้วยพลังงานแล้วอะ อืมมือที่สามจะค่อยๆซาไปจะค่อยๆเขาเรียกพลังงานค่อยๆลดลงไปอะค่ะยังไงแล้วชาวธาตุไฟอยู่เหนือกว่านะคะในตรงนี้นะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะราศีเมษสิงห์ธนูนะ เอ่อได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปนะคะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์ กลับมาสดใส happy ending เหมือนเดิมนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ